สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง rabbit's drinks นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูเนสวีต้านมสดปั่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเนสวีต้ารสดั้งเดิม1ซองค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีแค่นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำร้อนนะคะอยู่ที่ 100 ml ค่ะ ตามด้วยเนสวีต้า1ซองนะคะ เราก็จะเทใส่น้ำร้อนที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาคนเนสวีต้าให้ละลายในน้ำร้อนนะคะ ตามด้วยนมสดนะคะ สำหรับนมสดเราใช้อยู่ที่ 45 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ สำหรับนมข้นหวานเราจะใช้อยู่ที่ 50 ml ค่ะ พอเราตวงนมข้นหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่แก้วกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเราได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำส่วนผสมมาเทใส่โถปั่นกันค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งปูนแก้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนสวีต้านมสดปั่นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนสวีต้านมสดปั่นนะคะ เป็นเมนูที่มีทั้งความมัน ความหอม อร่อยกลมกล่อม ที่สำคัญยังมีประโยชน์จากธัญพืชอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูได้นะคะ ถ้ารสชาติเป็นยังไง สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ช่อง rabbit's drinks ช่องนี้ สำหรับวันนี้ต่าย rabbit's drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ